โอ้ยไง ป๊อด สุดยอดมันมีเบิร์ดครับ โอ้ โอ้ เบิร์ดเบิร์ดเออดาบค่าตีนบ่บาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันขึ้นก่อน โอ้ย ไปไป โอ้ย <laughs> ใกล้จะแล้วแล้วครับผมแปลงที่สาม มื้อนี้ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับสองคันมา มาบ่ายโมง นี่โกแขกกำลังเก็บเศษ โอ้ยเมื่อยเมื่อยหกกับหกคักหกแน่ โอ้แรงเหรอวะ แรงแท้
แรงรอแรงตลอดรถรถก็ไป
แรงแต่ล้อรถไม่ไป อุ้ย มึงเหรอครับความหกอันนี้ยังใครได้นะครับหญ้าหญ้าเขาเอิ้นหญ้ายังเหรอหญ้าหวานบ่ หรือเขาจะเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์บ่อีกจังหนึ่ง พูดครับแปลงนี้ประมาณจักไรผู้เนี่ย ประมาณสิบ สิบสี่ไร่หรือสิบสิบหกไร่เนี่ยครับถ้าจำไม่ผิด ครับเดี๋ยวผมพักรถจะเข้ากัน เดี๋ยวมาชมโกแขกขาครับ เออ เย็บเย็บ เย็บ จิตจาถว่ารถโกแขกไหมพูดอะ โอ้ โอ้ <laughs> ก็แรงเหรอวะ
ว่าแห้งไม่ต้องห่วง
ซื้อล้อมาใส่ไหมยามมันสิเบิดเด้
ว่ามันไปเรื่อย
โอ้ยรถโกแขกไม่แห้งเหรอวะ นี่ครับไม่ใช่ห้าพันเจ็ดเจ็ดนะครับผมคันนี้เป็นเจ็ดพันหกเลยเด้อ อัปเดตล่าสุดนะครับจากนายช่างใหญ่ คนที่พาเครื่องรถคันนี้นะครับ เพิ่นได้เผยเคล็ดลับแล้ว ตอนแรกผมก็บ่รู้เด้ เพิ่นบ่บอกเนาะ อุ้ย เฮ้ยครับหางหาต้องเจอยางสิมันยัง ได้การ โอ้ยโกแขกเอาผมมาขา หกกับหกเละกับเละว่าสันเพิ่นว่า ยามมันแรงบ่มาไถมาไถยามมันฝน เพิ่นว่าเอาหญ้าไปเฮ็ดปุ๋ยว่าสัน
มีน้ำไม่ได้คุยกันเด้อ
เอาหญ้าเนี่ยว่าเฮ็ดปุ๋ย ไปไป อุ้ยมึงโลด หางห้าซีเอ็มที โอ้ยมึงโลดครับเกียร์สองไอ้นี่ รถบ่ไปแต่ว่าล้อบ่เศร้าหมุน
ไม่ได้ยกล้อใครยกล้อ
ต้นยางอะต้นยางอะล่ะ
ตามรั่วทุกอย่างกัน เขาเพื่อนแห้ง แห้งจะมาไป
มันแห้งโพดจังสันแล้ว ฮะเมืองรถโกแขกจะเข้าครับผม รถผมบ่ต้องเมืองดอกมันมีตากล้องให้ให้ หญ้าเกือบท่วมล้อรถเนาะโอ้ โหดโพ เอา
เจ็ดพันหกเนาะ
ตะเวนตะเวนคอยแล้ว เจ็ดพันหกเทอร์โบอีกตั้งหากเนาะ ตอนแรกนึกว่ามันหาพันเจ็ดเจ็ดมอแมน สร้างเพิ่นยัดใส่ให้ครับผม ตอนไปเฮ็ดเครื่องผมสั่งแค่ว่าให้ให้เฮ็ดระบบเทอร์โบ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาอันของเจ็ดพันหกมาใส่ พูดน่ะ เกียร์สองไงนี่มึงแน่พูดน่ะ โอ้ แต่เป็นม้าแต่เป็นม้าเลยครับคันนี้ แต่มาไถอื่นๆจังซี่โอ้ความร้อนขึ้นขนาดนะครับ คือว่าล่ะรถผู้ใดก็ขึ้นเบิดแล้วครับมันร้อน ดินก็เนืดหญ้าก็หกหากหญ้าเหนียว อ้าวแปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะเสร็จแล้วโอ้ย โอ้ยไง ป๊อด
นี่ใจขาด
สุดยอดมันมีเบิร์ดครับ เอาไหมกันนะ เอาไหมกันนะ
ใจขาดเลย
ใช่ละรถ โอ้ โอ้ เบิดเบิดเออดาบค่าตีนบ่บานนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันขึ้นก่อน
ว่าแล้วอ่ะ เห็นบ่
อืมเป็นจังไง
ไหนบาน
เอาลองมันกันเลย เอาเอาเด็กเด็กเด็ก เด็กเด็กเด็ก โอ้ยบ่เห็นจะแรงเลย โอ้ยรองเท้าหลุดใส่นอบานเนี่ย
โอ้ บ่เห็นหอยยัง
เออ รองเท้าตากล้องเสีย <laughs> เอาไหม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  โอ้ย ไปไป โอ้ย <laughs> แห้งเนอะรถก็แขกว่ะ โอ้ย ของแท้
เอาด้วย
คักคัก
เอาลาไปที่ลม
<laughs> โอ้ยแปลงสุดท้ายแล้วครับผม แปลงสุดท้ายเหลือเหลือเก็บเศษทั้งใต้อีกจักหน่อยครับ
ถ้าจะต้องเปิดอยู่ไม่ดับ
ว่า โอ้เขาเลงมันเขาเลงมันคลองตีน ฮะ เดี๋ยวผมสิไปเก็บ งานล็อกกันก็ได้ครับแปลงนี้แปลงก็ได้ครับแล้วแล้ว สองมือครับหาสิบไร่ ห้าสิบไร่สองวันเสร็จนะครับ มื้อนี้ก็มาไว้บ่ายโมง ฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ